โอ้นะฮะมาดูนะครับกล่องสว่านนะครับอ่า เต็มสูบนะครับ
แม่อะไรก็ไล่
ดูฮะ โอ้เปิดกล่องแกะกล่องนะฮะว้าวนะฮะข้างในนี่นี่ของบอส ของบอสนะฮะ ของเจ้านาย นะครับโอ้มีทุกขนาดเลยนะฮะ
อืม
แจ๋วฮะ ผมบอกเลยว่าชุดนี้นะฮะ ใช้ไม่นานครับพัง พูดเล่นฮะพูดเล่นใช้ดีใช้ทนนะฮะ โอ้มีทุกขนาดครับทั้งเจาะทั้งทั้งต้นตีนอะไรได้หมดฮะไขควงไขควงที่อะไรมาหมดอะนี่ ตลับเมตร นะฮะ น่ารักด้วย โอเคนะฮะถือว่าดีมากเลยฮะ เครื่องมือครบครันครับมีทุกอ่า แฉกเลยนะฮะจะกี่แฉกอะไรก็มาเถอะนะฮะนี่ โอ้ของดีฮะ ใช้ดีบอกต่อครับ โอเคนะน่าซื้อมาใช้มากเลยฮะถ้าเจ้าของบอสนี่เห็นผมแล้วนะฮะจะ อ่าสนับสนุนคลิปก็บอกมาได้นะครับ อ่าผมรีวิวให้ฮะ โอ้ครบเซตเลยครับ เจ๋วมากเลยฮะท่านผู้ชมฮะ มาดูฮะโอ้มีชุดบล็อกด้วยบล็อกน้อยๆนะฮะบล็อกน้อยทยอยบล็อกนะฮะนี่เป็นเป็นเป็นแบบ พวงๆมา โอ้ฮะเจ๋วครับ อย่างดีเลยฮะ เอามาตำก็ได้ฮะพิกัดเอ่อแอปสีส้มๆสีม่วงๆนะฮะ โอเคฮะโอ้นี่ฮะ โอเคครับสวัสดีครับ